สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่พ่อบ้านเกมเมอร์ Channel ครับผม คลิปนี้ผมจะมาเล่น 11 Ranking นะเป็นซีรีส์เปิดโหม่งโกงสุดๆครับ นึกชื่อซีรีส์ตัวเองไม่ออกท่านผู้ชมไม่เมื่อกี้ <laughs> มาไปเลยแล้วกันก็ซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่5นะครับแล้วก็ แมตช์นี้จะเป็นแมตช์ที่2เพราะว่าแมตช์แรกผมเล่นไปแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ B74 ครับ ก็มาดูกันว่าจะยังไงดีความจริงผมอยากขึ้น ทอง C ตั้งแต่ไอ้5แมตช์แรกเนี่ยไม่รู้จะทำได้ไหมนะ LCB ผมไม่ฟิตว่ะ LCB นักเตะไม่ฟิตเลยอะแมตช์ที่แล้วก็ไม่ฟิต ผมอะไรวะมันควรจะ เดี๋ยวนะ ผมลืมบอกไปผมได้ คริสเตียนเวรี่มานะครับเปิดไอ้อะไรนะ top 30แล้วก็มี World Legend อ่ะนั่นแหละ ผมก็เลยได้ตัวนี้มา ลาลาสผมจะใช้เป็น นี่แล้วกัน ริคาโด โรดริเกส ไปแทนมีเดล โรดริเกสมายืนตรงนี้แล้วเอาเดยองขึ้นไป จะมาลองใช้เดยองดูนะครับว่าจะ work ขนาดไหน แต่เท่าที่ผมลองมาเนี่ยมัน work มากเลยนะ เดยองเนี่ยโหดจริงฮะ ถึงจะตัวเตี้ยก็เถอะแต่ว่าถ้ามาเล่นสไตล์อย่างที่ผมเล่นอยู่นะสไตล์ที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้นะ work ครับ อ๋อผมลืมไป ผมมีเอฟเฟกต์มาใหม่ด้วยแหละท่านผู้ชม มีเอฟเฟกต์มาใหม่เดี๋ยวจะ ใช้ให้ดูเดี๋ยวใช้ให้ดู <laughs> โอเคไปกันเลยยาฮู เอาให้เหมือนกับ ของชาวบ้านเขาหน่อยเอาปิดเพลงก่อนแล้วกัน เดยองครับจ่ายมาที่คริสเตียนเวรี่โอ้ยล็อกมาทำไมเนี่ย เดยองเดยอง โดนแล้วครับ ยันฟังโกโซล่า เดยองวิ่งไล่บอลได้ไหม สวยงาม จ่ายเข้ามากลาง โอ้ยฟาวจาน โอเคกรรมการยกมือให้อยู่ว่าถ้าคุณไปต่อแล้วก็ฟาวแน่นอนเฮ้ยผมมีคาร์ลอสอ๋อ ลืมมอง เป็นคาร์ลอส VIP จ่ายมาที่ซัวเรสครับเฮ้ยแล้วทำไมซัวเรสผมมันถึงเป็น RW fake shot หนึ่งที่ จ่ายมาที่มีเดล อิบรายิงเลยฮะ ไม่น่ายิงเลย เดยองไปไหนวิ่งลงมาเร็วๆ มีเดลตัวเตี้ยครับ มีเดลเนี่ย โดนไปครับดีดีเย่ดร็อกบาร์ XI นะฮะ โดนละอย่างนี้พ่อบ้านโดนเปิดโหม่ง <laughs> เฮ้ยลืม สวัสดีครับ อย่าลืมไปติดตามพ่อบ้านเกมเมอร์ใน YouTube นะครับผม <laughs> ลืม <laughs> โดนยิงแล้วค่อยบอกเขา เขาก็ไม่ตอบไม่อะไรกับผมเลยเนาะ อ่ะไป อิบรา วิเซล ไม่มีคนอะ โอ้ ตัวอะไรวะเนี่ยบาเรซี่ มีเดล เมื่อกี้ที่โดนโหม่งไปเนี่ยเพราะว่าไอ้ตรงนี้มันเป็นมีเดลแน่เลย ไปล้ำหน้าไหมโซเรสโอ้ยล้ำหน้าจาน จ่ายบอลไม่ดูเลยผมอะดูนิดเดียวอะนิดเดียวจริงๆนะ เดยองไล่บอลก่อน โมดริช จะวิ่งไปไหนอะ โอเคครับโรยคอสตา จ่ายไปที่โซเรส ฝากมา วีเอรี่ไปต่ออ้าวโยนให้อิบราครับ โอ้โหโดนผมฟาวเหรอ ผมฟาวอะไรอ่ะ อ่ะ ไปไหนแล้วกำลังพิมพ์อยู่หรือเปล่า อ๋อผมเข้าใจว่าเขาพิมพ์ไทยไม่ได้แน่เลยท่านผู้ชม อ้าว จ่ายบอลโง่มาอีกแล้วครับ <laughs> สไตล์ผมกลับมาอีกแล้ว เดยองเดยอง เอาเดยองไล่บอลครับโอ้แล้วคาร์ลอสวิ่งขึ้นไปสูงอย่างนั้น โอ้โห ไม่อยู่ฮะ งานมาครับมีเดล วิเซลก็ได้ครับ ช้าไปอะอิบราผมบอลอยู่ที่ดิมาเรียครับ ลงไป โรเบโตคาร์ลอสลงไปเอาแล้วเอาวิเซลไล่บอล เดยองอยู่นี่ โอ้โหโล่งเลย งานมาไหมเนี่ย ไปครับคาร์ลอสอ่ะจ่ายต่อไปที่โอ้ยโล่ง อ้าวฟ้าก็โอ้โหจานเป่าหมดเวลาก่อนอย่างนี้เลยเหรอ มาเอาใหม่ มาครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ มันไปไม่ได้อะโอ้แน่นมากแน่นจริงๆนะไปโซเรส อ่ะปล่อย speed แล้วโมงครับ แล้วเปิดโมงไม่ใช่ไหม มาละเดยองไปเดยองเดยอง วิเซลวิ่งต่อดร็อกบาร์ ริคาโด โรดิเกสโอ้ยว่างขนาดนี้เสียบก่อนโอเคครับ ตัดบอลออกไปได้ฮะ วิเซลเคลียร์ออกไปโซเรสว่าไงมงต่อแต่ไม่ถึง ริคอสตา ผมจะเอา ไอ้สองตัวนี้ยืนสลับตำแหน่งกันละไม่ได้ละ คาร์ลอสวิ่งบังไว้ครับ จาเวียสเนติ โอเคครับเนี่ยมันเป็นวิธีการกันลูกเตะมุมนะ แต่ก็อย่าพลาดแล้วกัน ถ้าพลาดก็จบเหมือนกันแหละ เดยองวิ่งเข้า ล็อกไหมล็อกแล้ว โซล่าครับตัดบอลได้โดยเดยอง แต่ก็โดนอยู่ดีฮะ ล็อกไหม ริคอสตาครับโลธามัตเทอุส โอ้โหโล่งอย่างนี้ ยังดีครับเดยองแย่เท้าไปสกัดได้ อ่ะ ตักไปทางนู้นครับสวยงามคริสเตียนวีรีแล้วก็ใส่ด้วยเสาแรกครับผมเรียบร้อยครับ สุดสวยครับลูกนี้ <sighs> โล่ง โล่ง <laughs> นี่มีเวลากดเอฟเฟกต์เล่นด้วยเอา มา อะไรเนี่ยกรรมการทำท่าอะไรเมื่อกี้ ไปครับรุยคอสตา วิเซล ยิงเสาแรกครับ ไม่น่าเลยไม่น่าใจร้อนโอ้ยเราเสียตำแหน่งครับเซอร์จิโอ รามอส ริคาโด โรดริเกสผมไปไหนวะเนี่ยโอ้ยหมดหลอดไปแล้วอ่ะหมดหลอดแล้ว แล้วก็เรียบร้อยครับเสร็จด็อกบอกโอ้ยโล่ง <laughs> สบายใจฮะจังหวะนี้เอ้ยวิเซล นายไม่เอาบอลมาด้วยเหรอ เดยอง สวยงามครับเอาบอลออกไปไกลๆหน่อย ทันครับคริสเตียนเวรี่เอาจ่ายมาแล้วก็ตักไปหน่อยล้ำหน้าไหมเหมือนจะล้ำนะ ไม่ล้ำแฮะ เรียบร้อยครับ โอ้โห นิดเดียว วิ่งไม่ทันนะสลาตันผม โลธามัสเทอุสครับอ่ะมาโรยคอสตาบังบอลไว้ เดยอง วิเซลว่าไง ดิมาเรียครับไปแล้วฮะจังหวะนี้ไปเปิดแน่นอน ล็อกเข้ามาคืนครับแล้วก็เขาจะเปิดแน่ๆเขาไม่เจาะกลางแล้ว ดูท่าแล้วนะ โอเคครับวิเซลไป อย่าเพิ่งเป่าหมดเวลาละจาน โอ้โหมันไม่ใช่กำลังจะสวนเลยเนี่ย มาเอาใหม่เอาใหม่ บอลอยู่ที่ลูก้าโมดริชดร็อกบา ดิมาเรียครับจ่ายออกไปที่ซาเนติโอ้โหแล้วคาร์ลอสเสียตำแหน่งอย่างนี้ บังไว้อย่างนี้ครับเห็นไหม ถ้าเจอคนเปิดโหม่งวิ่งบังอย่างนี้ก็ พอได้ครับพออยู่ได้ อ่ะตักไปเลยครับ ว่าไงอิบราคริสเตียนวิเอรี่ แย่งมาไม่ได้ครับ วิเซลไล่บอลก่อนเดยองไป งานเข้าครับดร็อกบาสวยงามเซอร์จิโอรามอส ล็อกมาฝั่งนี้ วิ่งบังไว้ครับ ริคาโดโรดิเกสวิ่งบังไว้เห็นไหมเขาก็ต้องกลับมาที่เดิมอีกแล้ว เดยองว่าไงวิเซลว่าไง ถอยมาทางฝั่งนี้ก่อน โอเคครับตัดบอลได้ มาที่ลุยโซเรสครับ อะไรวะจาน2จังหวะแล้วนะ โถเอ้ย มาครับอิบราป้ายมาให้ลุยคอสตาครับจ่ายไปที่โซเรส มันไปไม่ได้อะโซเรสมันไม่ใช่ตัวเปิดด้วยแหละทีเนี้ย ไปลุยคอสตา ไม่ทันมาเซโลแฮะ วิเอรี่ครับวิ่งปิดฝั่งนู้นไว้ผมอะ <laughs> ต้องเล็งต้องเล็งโอ้ยวิเซลขึ้นสูงเกินไปแล้วไปวิเซลไหนๆนายก็อยู่ฝั่งนี้ละ เดยองครับถึงเวลาทำงานแล้ว โมดริชสลับมาฝั่งนี้ไหม มัตเทอุสหักแน่นอนครับโอ้โหแต่หักคนละทางกับที่ผมเล็งไว้นะ ดิมาเรียเข้าซ้ายปั่นแล้วยังดีครับบูฟอน ขว้างไกลครับขว้างไม่ถึงฮะ คาร์ลอสกับบังไว้บังดิมาเรียไว้ วิเซล เดยองโอ้ยเดยองหลุด อ่ะมีเดล แต่ละตัว โอเคครับ จบ extra time นะครับต้องมาวัดกันที่จุดโทษครับ เซฟซ้ายแล้วกันผม ยิงออกโอเค เมื่อกี้เซฟซ้ายรอบนี้ผมจะยิงขวาครับ โอ้ย วีเอรี่ไม่มีค่ายิงจุดโทษเหรอเข้าครับ หลอดมันพุ่งไวมากอะท่านผู้ชม ยันฟังโกโซล่าซ้ายแน่นอนโอ้ยังไปขวาอยู่แฮะ ผมจะยิงฝั่งไหนทีเนี้ย ยิงขวาแล้วกัน โอ้โห ปกติผมเป็นคนยิงซ้ายนะ ไปซ้ายแล้วกันรอบนี้ยังไปขวาอยู่อีกฮะ ผมจะยิงซ้ายแล้ว โดนปัดแน่เลยว่ายิงกลางแล้วกันเนาะ อ่ะโอเคครับ ยิงกลางละ มารอบนี้เขาจะไปฝั่งไหน ไปขวาครับ เขาก็ไปซ้ายแล้วแฮะ <laughs> เดาทางไม่ถูกเลยช่วงเนี้ย วิเซลยิงซ้ายแล้วกัน ยิงซ้าย โอเคครับถึงมันจะไม่ซ้ายมากก็เถอะ แต่เขาก็โดดไปขวาแล้วแหละ เหมือนเขาจะถนัดฝั่งขวานะผมโดดไปขวาแล้วกันโอเคครับสวยงามฮะแล้วก็มาตัดสินที่ลูกนี้ครับ ลูกนี้ผมจะยิง ขวาแล้วกันอะปกติผมเป็นคนยิงฝั่งซ้ายนะ โอ้โหอะไรวะ พี่กระโดดไปขวาอย่างเดียวเลย ขวาอีกแน่ๆรอบนี้โอ้ซ้ายไปแล้วฮะ ผมเล่นกับเขายากมากเลยเขาเดาใจยากอะผมจะยิงซ้ายแล้วรอบเนี้ย โอเค พุ่งออกไปนอกประตูนู่นน่ะปีเตอร์ชไมเคิล กลางอ่ะ ไม่ใช่ฮะ รอบนี้ผมจะยิงซ้ายครับรุยคอสตา ยิงแรงซะเหลือเกิน จอยก็สั่นอยู่นั่น <laughs> ปิเก้ครับขวาแน่นอน นั่นไง เป็นไงล่ะ มา รอบนี้ซ้ายแน่นอนครับริคาโดโรดิเกส ผมจะยิงไปซ้ายนะ โอเคครับชนะไปแล้วฮะแมตช์ที่2 <laughs> พ่อบ้านสายจุดโทษครับ โอเคมาเปิดเพลงกันสักหน่อย โอ้โห ยาฮู <laughs> มีความสุขมีความสุข โอเค แมตช์ที่2นะครับชนะไปแล้วแมตช์ที่2ของซีซั่นนี้ นี่ฮะเหลืออีก3แมตช์ถ้าผมชนะอีก3แมตช์ผมจะขึ้น4ทองไหม เดี๋ยวต้องไปดูกันครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะฮะยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พ่อบ้านเกมเมอร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วฮะสวัสดีครับ